ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับพบกับผมนะฮะพี่จ้าเราวันนี้ไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะครับเถาเมียไปได้นี่มาครับผม เราไปย่างตลาดนะครับเราไปย่างตลาดแล้ววันนี้เขาเจ้าไป ไปซ่อนบ่ นะครับเป็นปลาหลดได้มาแค่นี้แหละพี่น้องนะ มันหากินยาก นะครับปลาหลดสดๆแบบเนี้ยนะครับที่เป็นเป็นปลาหลดแบบธรรมชาตินะครับ มีแค่นี้ครับผมมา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 ใส่กันเลยครับผม คา เมื่อนี้ผมจะใส่สูตรอ่า เนี่ย ใส่ใบชะมวงครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับขาดไม่ได้เลย เครื่องต้มเนี่ย เอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไป เออ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กอกบีบลงไป กอกบีบลงไปจากสามสี่หน่วยก็ใส่รวดแล้วแต่ผู้มัก เอา เอา พริกแข็ง พริกแข็งกับบิดลงไป เอา บิดลงไป บิดลงไป เกลือครับผม แล้วความเค็มคือก้อแหละนะครับผมมีไส้เป็นสูตรใส่เกลืออย่าใส่หลายมันจะเค็ม เอา เออ ใส่พอดี <laughs> นะใส่แบบพอดีพอดี เอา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 ขวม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  แป้งนัวนี่ใส่หลายรสนะข้างใส่หลายข้างแซ่บหลาย เออ เฮ็ดสูตรน้ำใสมื้อเนี่ย เฮ็ดสูตรน้ำใสแซ่บๆอ่ะ เอาใบชะมวงใส่ลงไปก่อนครับผม นะครับใส่ลงไปก่อน ใบชะมวงหรือใบบุกสมม่วงนั่นแหละ เอาใส่ลงไป วันนี้เอาปลาใส่ครับผม หวังว่ามันคงสีนอกแล้วนะ เอา โอ้นอกแล้ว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  นอกแล้วนอกแล้วไม่ต้องอย่างมากมายหรอก พอได้ต้ม แซ่บ เอา โคเลลงไป โคเลลงไป เอาปลาหักกล้วยก็มีบัดนะ ปลาหักกล้วยก็มีพี่น้อง เออ เฮ็ดกินง่ายๆ นะครับเอาปิดฝาหม้อลงไป เฮ็ดกินง่ายๆ จูฟืนเข้าไปเลยพี่น้อง เว้าพื้นนะครับต้มปลานี่นะผู้ใด แล้วแต่ผู้ใดสิมักใส่หยังนะครับเฮ็ดส้มบางคนมักใส่ บักขามเปียก นะบางคนมักใส่อ่าบักยมก็มีนะครับบางคนมักใส่ส้มผักก็มีนะครับบางคนก็มักใส่อีหยังก็แล้วแต่นะครับที่เจ้าของเฮ็ดแล้วเจ้าของมักครับครับผมนะเฮ็ดรส ตอนนี้กับปลาสุกแล้วพี่น้องมาพี่น้องมาเปิดฝาหม้อครับผม เปิดฝาหม้อเลยครับผม โอ้ <laughs> ฟดบัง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 เลยครับผม นะ มันสุกง่ายนะครับเมนูเนี่ย ความส้มนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบ่ว่าจะเป็นส้มบักกอกส้มใบส้มม่วงเนี่ยครับบ่ต้องเอียงมากมายเราพี่น้องเรียบร้อยครับผมปะเดี๋ยวไปขึ้น ถาดขึ้นจานกินแซ่บๆกันเลยพี่น้องไปครับผมโอ้พี่น้องมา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 เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ ต้มปลาหลดมือเนี่ย นะครับเป็นสูตรใส่ ปลาย่างครับผมใส่ใบสมม่วงเนี่ยที่เด็ดมัน นะครับโอ้เฮีย เอา <laughs> น้ำเฮียน้ำเฮียพี่น้องน้ำเฮียโอ้ อือ น้ำมันเฮีย มันสิบ่มีสดบ่เป็นอย่างดอกอืม โอ้ เอาไปหมองนี้เอาไปจ้ำ เอาเอาไปหมองนี้เอาไปจ้ำจังหน่อย คือโกผม ข้าวเหนียวฮ้อนมือเนี่ย อืม ได้มาหกขีด ปลด อืม พี่น้องมือครับผม มันมันเยิ้มๆเลยนะ ต้มเองกินเองนะครับจะได้กับแซ่บพี่น้อง เวลาผมต้มปลาหลดนะครับผมจะใส่แต่เกลือ กับแป้งนัวแค่นั้นนะครับ สิบ่ได้ใส่น้ำปลาสิบ่ได้ใส่รสดี เพราะว่าอย่างว่าที่ เดี๋ยวมันจะมาตัดกินอัน กินพวกอ่า กินเฉพาะของปลาเนี่ยออก อืม แบบว่ามันแตกยำหยาบนะ เมืองอย่างมากมายพี่น้อง อู้แสบแสบแสบ อืม โอ้ มีแหง ตัวกำลังอุดุริ พอดีกิน มันแตกย่ำยาก ถ้าผู้ใดจะไปต้มเฮ็ดตามผมนะครับ ก็จะไปต้มเปื่อยหลาย ต้มแบบพอดี จะว่าแล้ววะเนาะมักไผ่มักมัน อืม